ที่เมืองจีนมีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาไกล เพื่อมาเยี่ยมญาติของเขาที่อยู่อีกเมืองหนึ่ง ด้วยความดีอกดีใจที่นานแล้วไม่ได้เจอกัน ญาติที่รออยู่ก็จัดแจงสั่งภรรยาให้เอาไก่ไปฆ่าทำเป็นอาหารเพื่อที่จะมาเลี้ยงต้อนรับ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ชายที่เป็นคนเดินทางมาก็รู้สึกสงสารไก่ ที่หนึ่งชีวิตจะต้องมาตายเพราะเขาเป็นต้นเหตุ เขาก็เลยแกล้งพูดขึ้นว่า ช่วงนี้ผมกินเจ ผมไม่กินเนื้อสัตว์ อย่าไปฆ่าไก่เลย ไม่ต้องฆ่ามันหรอก หาอะไรก็ได้ที่ผมกินได้ ผมไม่กินเนื้อสัตว์ เจ้าของบ้านก็เลยไม่ฆ่าไก่ แล้วก็จัดเตรียมอาหารเจและผลไม้มาต้อนรับแทน ตลอดเวลา3วันที่พักอยู่บ้านญาติ ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ญาติทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ก็เลยต้องงดกินเนื้อไปโดยปริยาย เพราะว่าเพื่อเป็นการต้อนรับคนกินเจนี่แหละ คนในบ้านก็เลยต้องกินเจไปด้วย เช้าวันต่อมาเขาก็อำลากลับ แต่ว่าเส้นทางที่เขาจะกลับบ้านนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาต้องอาศัยเรือโดยสารข้ามฟาก ข้ามทะเลสาบ ตอนที่เขาก้าวขึ้นไปนั่ง รอให้เรือออกเดินทาง เวลานั้นปรากฏว่ามีชายชราผมขาวโพลนคนหนึ่ง มายืนร้องเรียกอยู่บนริมฝั่ง ตะโกนว่า เดี๋ยว หยุด หยุดก่อน เรือลำเนี้ย หยุดก่อน อย่าเพิ่งออก บนเรือมีผู้ชายคนหนึ่งพูดโกหกหลอกลวงคนอื่น ให้เชื่อว่าเขาเป็นคนกินเจ เป็นตายยังไงก็อย่าให้เขาข้ามฟากไปด้วยเด็ดขาดเลยนะ ผู้โดยสารในเรือต่างงุนงงกับคำพูดของชายชราผมขาวที่ยืนอยู่บนฝั่ง แล้วก็สอบถามกัน อ้าว ใคร ใครอย่างที่ตาแก่เราพูดถึงอะใครฮะ ทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็ทราบดีว่าตาแก่คนนั้นน่ะหมายถึงตัวเขาเอง ที่ไปโกหกคนในบ้านนั้นว่าเขากินเจ เขาก็พูดขึ้นมาด้วยความสำนึกผิดว่า ตัวผมเองแหละครับ ผมอะเป็นคนโกหกว่าผมกินเจ เพราะผมไม่ต้องการให้แม่ไก่ตัวหนึ่งถูกฆ่า ก็เลยต้องโกหกเจ้าของบ้านว่ากินเจ เมื่อทุกคนได้ยินเขาสารภาพอย่างนั้นแล้ว ก็ยังไม่ให้อภัย แล้วก็ผลักเขาขึ้นฝั่ง ไม่ยอมให้ลงเรือโดยสารไปด้วย เขาก็ต้องกลับขึ้นฝั่ง แล้วก็มองหาชายชราคนนั้น แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ พอหันกลับมาอีกที เรือโดยสารก็แล่นออกไปไกลมากแล้ว ขณะที่เรืออยู่ที่กลางทะเลสาบใหญ่ ก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น ปรากฏว่าเกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำอย่างหนัก เป็นเหตุให้เรือลำนั้นคว่ำลง ผู้โดยสารจมน้ำตายทั้งหมดไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อนั้นแหละเขาถึงรู้ได้ว่าเขาช่วยไก่ให้รอดตายได้หนึ่งชีวิต จึงสามารถรอดพ้นจากเคราะห์กรรมในครั้งนี้ไปได้ ใครจะคาดคิด เพียงคำพูดที่พลั้งปากออกไปว่ากินเจ เพื่อหวังจะให้สัตว์รอดตายสักตัวหนึ่ง ยังเต็มเปี่ยมด้วยอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ถึงขนาดที่ดลบันดาลให้ชายชราคนนั้น ที่อาจจะเป็นเทวดามาดึงเขาให้ขึ้นจากเรือจนได้ เรื่องอานิสงส์ของการละเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์ ยังมีมาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ ซึ่งเรื่องที่จะเล่าต่อไปเป็นกรรมจากการกินเนื้อสัตว์และการฆ่าสัตว์ เรื่องนี้ยังอยู่กันที่ประเทศจีน มีผู้บัญชาการทหารนายหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสัน แกมีความสามารถในการต่อสู้ แล้วก็สามารถเอาชนะคนเป็นสิบๆคนได้โดยลำพัง เวลาว่างก็มักจะอ่านหนังสือ แต่งกลอน หรือไม่ก็ฝึกเขียนพู่กัน ผู้บัญชาการทหารคนนี้มีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่เสียอย่างเดียว เขาชอบกินเนื้อหมา ฟังไม่ผิดค่ะ เนื้อหมาหรือว่าสุนัขนั่นเอง ทุกมื้อนายทหารคนนี้จะต้องสั่งพ่อครัวทำอาหารจากเนื้อหมา แล้วก็กินอย่างอร็ดอร่อย ดังนั้นเมื่อเขาเดินไปทางไหน พวกสุนัขต่างก็พากันเห่าหอนไปตลอดทาง ต่อมานายทหารคนนี้ได้ย้ายไปประจำการอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไกลออกไป วันหนึ่งหลังจากที่ได้ไปตรวจดูความสงบเรียบร้อยของกองทหารบนภูเขาแล้ว ซึ่งตอนนั้นก็ตกเย็นแล้ว บรรดานายทหารผู้น้อยก็สืบทราบมาว่า หัวหน้าของเขาโปรดปรานเนื้อหมาเป็นที่สุด ก็ลงมือฆ่าหมาแล้วนำมาทำอาหาร พร้อมทั้งจัดสุราอย่างดีมาเลี้ยงต้อนรับกัน พวกเขาก็ดื่มกินสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานครื้นเครง เช้าวันรุ่งขึ้น ลูกน้องทั้งหลายก็อาสานำเจ้านายที่เพิ่งย้ายมาใหม่คนนี้ ออกเดินชมสถานที่ต่างๆ เมื่อผ่านมาถึงวัดแห่งหนึ่ง ผู้บัญชาการก็นึกอยากจะเข้าไปเที่ยวชม แต่ขณะที่กำลังจะก้าวข้ามธรณีประตูวัด ปรากฏว่ามีลมแรงพัดมาจากไหนไม่รู้ ทำให้เสาต้นใหญ่ที่กำลังเตรียมการจะสร้างวิหาร โค่นล้มลงมา ผู้บัญชาการทหารส่งเสียงร้องลั่นดังสนั่นหวั่นไหว ร่างก็แหลกกระเด็นหงายหลังล้มลง นายทหารที่ติดตามมาต่างก็ตกใจ ช่วยกันพยุงตัวเขาให้ยืนขึ้น แล้วดึงออกมา แต่ว่ามือเท้า แขน ขาของผู้บัญชาการคนนั้นเละไปหมด เหมือนว่าเป็นร่างที่ไม่มีกระดูก หันมาดูอีกทีก็ปรากฏว่าเขาตายไปซะแล้ว ชายชราผู้ดูแลวัดก็ออกมาพบเข้า ก็พูดขึ้นว่า วัดแห่งเนี้ยคนที่มีบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปรากฏให้เห็น ส่วนคนที่กินเนื้อร่างกายไม่บริสุทธิ์จะไม่กล้าเหยียบเข้ามาวัดนี้เลย แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนมีอำนาจวาสนา เป็นคนใหญ่คนโต ผมก็เลยไม่กล้าขัดขวาง เพราะนานมาแล้วมีคนร่ำลือกันว่าคนที่กินเนื้อสัตว์เนี่ยจะเข้ามาวัดนี้ไม่ได้ ผู้ที่ฝ่าฝืนจะต้องถูกลงทัณฑ์ด้วยแส้ ถูกตีจนกระดูกแหลกเหลวไปทั้งตัวอย่างวันเนี้ย ฉันและคนที่มามุงดูก็ได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้ว ฟ้าเบื้องบนปกป้องคนดี กำราบคนชั่ว ไม่แบ่งว่าโง่เขลาหรือว่าฉลาด ร่ำรวยหรือยากจน สูงศักดิ์หรือต่ำต้อย ท่านเอาเฉพาะดีกับชั่วเท่านั้นเอง ฟ้าเบื้องบนนั้นยุติธรรมเสมอ ทีนี้มาถึงเรื่องของคนที่ชอบกินเนื้อหมาอีกสักเรื่องค่ะ มีชายคนหนึ่งชื่อว่านายเล้ง เล้งเนี่ยก็เหมือนกัน ชอบกินเนื้อหมาเป็นประจำ ตลอดเวลาที่ผ่านมานายเล้งเนี่ยฆ่าหมามามากมายเหลือเกิน จนกระทั่งวันหนึ่งช่วงพลบค่ำ นายเล้งก็ฆ่าหมาตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในอ่างไม้ กำลังจะเทน้ำร้อนลงไปลวกเพื่อถอนขน แต่ทันทีที่ร่างของหมาโดนน้ำเดือดๆลวก มันก็กระโจนขึ้นมากัดมือของเขาจนจมเขี้ยว แล้วก็แน่นิ่งไปไม่ยอมปล่อย นายเล้งร้องตะโกนเสียงดังด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ชาวบ้านใกล้เคียงก็รีบวิ่งมาดู หลายคนก็ใช้ไม้ทุบตีร่างหมา ทั้งๆที่มันตายแล้ว แต่ยิ่งตีก็เหมือนว่าเขี้ยวที่งับมืออยู่ก็จะยิ่งกัดฝังแน่นลงไปทุกที ไม่ว่าจะช่วยกันงัดเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ นายเล้งเองก็เจ็บปวดสุดขั้วหัวใจ เขาดิ้นรนอยู่นานจนกระทั่งขาดใจตาย แต่ก็มีเรื่องแปลกประหลาด เพราะเมื่อนายเล้งหมดลมหายใจ ปากหมาที่งับมือนายเล้งอยู่ก็เปิดออกมาได้เอง เรื่องของคนกินหมาสุดท้ายก็จบลงอย่างอนาถทุกรายไปค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของคนชอบกินเนื้อไก่ ทั้งชีวิตกินแต่เนื้อไก่ไม่กินอย่างอื่นเลย นายอำเภอคนหนึ่งแกสูญเสียลูกสาวคนเดียวของแกไป เพราะว่าลูกสาวแกป่วยกระทันหันแล้วก็ตายจากไป อีกหลายปีต่อมาระหว่างที่ภรรยาของนายอำเภอกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ นางก็ฝันเห็นลูกสาวที่ตายไปแล้ว ถูกมัดมือมัดเท้ากำลังจะถูกฆ่า เธอก็ร้องเรียกแม่จนสุดเสียง ภรรยาในอำเภอถึงกับสะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรเอะอะโครมครามอยู่ข้างบ้าน นางก็เลยสั่งให้คนออกไปดู แป๊บเดียวก็กลับมาบอกว่า ข้างบ้านกำลังจะฆ่าไก่ เสียงที่ร้องเป็นเสียงไก่ ทันทีที่ภรรยาในอำเภอรู้เรื่องก็รีบออกมาดู เห็นคนสองคนกำลังช่วยกันจับไก่ เอาเชือกมัด มัดขามันแน่นเลย เสียงร้องของไก่ที่กำลังจะถูกฆ่า มันช่างเสียดแทงหัวใจของนางซะเหลือเกิน ทำให้หวนนึกถึงเรื่องที่ฝันเห็นลูกสาวที่ร้องตะโกนเหมือนกับเสียงไก่เลย ภรรยาในอำเภอก็รีบร้องตะโกนออกไป เพื่อให้คนพวกนั้นหยุดการกระทำ แต่ช้าไปแค่เสี้ยววินาที คนหนึ่งก็เอามีดแหลมยาวคมกริบแทงลงไปที่คอไก่ ไก่ขาดใจตายไปอย่างเจ็บปวดทรมาน ภรรยาของนายอำเภอเห็นภาพที่สยดสยองนั้นแล้ว ก็ถึงกับเข่าอ่อนทรุดตัวลงร้องไห้โฮ เพราะนางรู้ดีว่าลูกสาวของนางที่ตายไปต้องเกิดมาเป็นไก่ตัวนี้อย่างแน่นอน ภรรยานายอำเภอก็โศกเศร้าเสียใจมากที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่เพียงขอซื้อไก่ที่ตายแล้วไปฝัง บรรดาคนรับใช้ในบ้านก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ผู้หญิงคนรับใช้คนหนึ่งก็พูดว่า คุณหนูลูกสาวในอำเภออายุสั้น อายุแค่ 16 ปีก็เป็นไข้ตายจากไป แต่ว่าเมื่อตอนมีชีวิตอยู่พ่อแม่รักมากตามใจทุกอย่างเลย คุณหนูชอบกินเนื้อไก่เป็นที่สุด ถ้ามื้อไหนไม่มีไก่ก็จะไม่ยอมกินข้าวเลย พอมานั่งคิดดูเนี่ยฆ่าไก่ให้เธอกินปีหนึ่งเป็นร้อยๆตัวเลยนะ อย่างนี้นี่เอง กรรมที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสะสมไว้มากมาย ส่งผลให้ผู้กระทำต้องอายุสั้น พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า คนที่หมกมุ่นอยู่กับการฆ่า ตายไปแล้วก็ต้องรับผลกรรมอยู่ในนรกภูมิอย่างทุกข์ทรมาน เมื่อพ้นโทษขึ้นมาแล้ว ก็ยังต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆ แล้วก็ถูกเขาฆ่าตายจนนับไม่ถ้วน เวรกรรมติดหนี้เลือดก็ต้องใช้ด้วยเลือด หนี้ชีวิตก็ต้องใช้ด้วยชีวิต ร้อยชาติพันชาติไม่หมดเวรสิ้นกรรมสักที วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตว่า ป่วยทุกประเภทมาจากกรรมเดียวกัน คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นเหตุ อาการป่วยอาจจะต่างกัน เพราะการกระทำกรรมไม่เหมือนกัน หลวงพ่อพระราชพรหมยาน